วัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าว8แถวจานคู่นั่งขับมานะคะ ลักษณะของเครื่องหยอดข้าว8แถวจานคู่นั่งขับนะคะ ตัวนี้จะมีกงจักรยันอยู่2ตัวนะคะ มีกงจักรยันอยู่2ตัว เพื่อให้มันสมดุลกับเครื่องนะคะ เพื่อให้เครื่องไม่มีปัญหาในการหยอดนะคะ มีกงจักร2ตัวนะคะ ทีนี้กระปุกมีทั้งหมด4กระปุก กระปุกละ20กิโล4กระปุกก็80กิโลนะคะ ทีนี้ก็มี จานที่แหวกจาน12นิ้วนะคะ จาน12นิ้ว ในจานแต่ละขานี้จะมีลูกปืนอยู่4ตลับนะคะ มีลูกปืนอยู่4ตลับ ทั้งหมดก็คือ8ขา ลูกปืนทั้งหมดก็32ตลับนะคะ อาคารความกว้างของคานนะคะ ความกว้างของคานก็คือ1เมตร80เซนติเมตรนะคะ ใส่ รถไถนั่งขับได้ตั้งแต่จากแรงจ้ะ
30กว่า
36แรงขึ้นไปถึง90แรงนะคะ ขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ กระปุกนะคะ ในกระปุกจะมีจานแบบ ดำเป็นหยดเป็นดำเป็นกอกอไปนะคะ ในกระปุกทั้ง4กระปุกนี้จะมีจานให้แล้วคือเป็นจานแบบดำเป็นกอกอไปนะคะ ทีนี้ร้านค้าใจดีนะคะ แถมจานแบบโรยเหมือนกับแบบหว่านไป4ใบนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการหยอดแบบไหนก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนได้ทันทีนะคะ โอเคเอาขึ้นรถ ตัวนี้จะนำส่งวันนี้นะคะ จะนำส่งวันนี้นะคะ ลูกน้องกำลังถอยรถมา ลูกน้องที่ไปส่งก็ต้องเป็นช่างนะคะ ที่ชำนาญเกี่ยวกับเครื่องหยอดข้าวนะคะ เพื่อจะได้ไปให้คำปรึกษา ให้คำชี้แจงเกี่ยวกับเครื่องนะคะ ว่าถ้าสมมติว่ามันมีปัญหาอะไรเราต้องทำยังไงนะคะ ตัวนี้ก็จะมีช่างผู้ชำนาญงานนะคะ ถือเครื่องมือไปเลยค่ะ ตัวนี้ส่งถึงที่นะคะ ส่งถึงบ้านนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าเราอยากได้นะ เราก็สั่งมารับออเดอร์ไม่อั้นค่ะ ถ้าสนใจติดต่อที่ร้านก่อกนกการเกษตร ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร เบอร์โทร 094-469-9224 หรืออีกเบอร์หนึ่ง 081-120-6955 นะคะ ตัวนี้นะคะ ทักเฟซทักไลน์มาคะนะคะ ยินดีให้ คำปรึกษาให้การบริการเต็มที่ค่ะ ดูแลลูกค้าเต็มที่ไม่ต้องห่วงนะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตร สั่งสินค้าเครื่องหยอดข้าว8แถวจานคู่มานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ